สวัสดีจ้า พี่น้องพ้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อวานนี่ ผู้ใดได้เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่งานแฟนมิทติ้ง ป๊าด คนมาหลายคักหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะ น้องเบสคำสิงห์ก็มา โอ้ย น้องเบสเพิ่นเต้นมันคักมันแน่หลาย <laughs> อุ้ย เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยทีมงานโตเกียวเพิ่นก็สุดยอดของไผของมัน โอ้ย คัก ตื่นเต้นนำไอ้การประมูลบ่พี่น้อง ประมูลสแตนดี้นั่นน่ะ ปรากฏว่าน้องยูริอีกแล้ว The Winner อีกแล้ว <laughs> น้องยูริได้ไป 25,000 ว่าซั่นว่าเนาะ สูงสุด ยอดสูงสุดในการประมูลสแตนดี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบ่ได้เอาเงินเข้าโตเกียวมิวสิคได้ ลาวให้เด็กน้อยในค่ายลาว สแตนดี้ของผู้ใดก็ของผู้นั้นน่ะนะ เอาเงินเข้ากระเป๋าไผกระเป๋ามัน บ่ได้แบ่งค่ายแบ่งหยังเด้พี่น้อง แล้วแต่เอฟซีเพิ่นสิศรัทธาว่าให้ผู้ใดอิหยังจั่งใด เพิ่นค่าน้ำมูกน้ำมันเด็กน้อยอิหยังประมาณนี้ เป็นของเล็กๆน้อยๆหั้นเนาะ ที่ให้กัน แต่ว่าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ ลาวบ่ได้ประมูลดอก ลาวแค่เอามาร่วมสนุกสนุกกับเอฟซีซื่อๆ อุ้ย ลาวดีหลายเนาะ ลาวเป็นคนมีน้ำใจ ลาวว่า โอ้ย เอฟซีจ่ายหลายแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า เอา ตอบคำถาม ถ้าผู้ใดตอบได้ก็ได้ฟรีไป เพิ่นว่ามีสองสามโตพุ้นละ เพิ่นว่า ก็เลยได้ไปกันเนาะ ต่างคนก็ต่างม่วนซื่นโฮแซวหั้นล่ะพี่น้อง หลายๆ คู่หลายๆ คน ผู้ใดได้ไปอยู่หน้างานนี่ โอ้ย <laughs> ม่วน ม่วนคักอีหลี เห็นแล้วก็ม่วน ม่วน ม่วนนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปก็บ่เป็นหยัง บ่ต้องเสียอกเสียใจดอก เพราะว่าเดือนธันวานี่เพิ่นก็สิจัดขึ้นอีกพี่น้อง เพิ่นแฮ่งสิเอาใหญ่หลายกว่าเก่า พื้นที่หลายกว่าเก่า จัดช่วงหน้าหนาวพอดีอะพี่น้อง คือสิเป็นตาม่วนอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นสิจัดออกมาในรูปแบบใดนั้น เฮาบ่ฮู้หั้นเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบ่ซ้ำ ไอเดียลาวแต่ละปีแต่ละรอบนะ มันบ่ซ้ำหั้นนะ คอนเทนต์ของลาวมันม่วนอยู่เรื่อยหั้นนะ แล้วก็ปีนี้เพิ่นจัดครั้งแรกเนาะ ราคาพันกว่า เพิ่นก็เฮ็ด โอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้างอีหลีหั้นเนาะ ขนาดครั้งแรกของลาวเด้นี่ ขนาดนั้น น้องนาริตะ น้องโตเกียวก็ได้มาเนาะ มาร่วมกับพ่อ <laughs> ได้ของขวัญไปเนาะ ก็ตาฮัก ตาฮักหลาย เพราะว่าเพิ่นเอาลูกๆออกงานดูๆ เดี๋ยวลูกๆก็ชินผู้ชินคนเนาะ น้องโตเกียวเพิ่นก็บ่ย้านคนละเด้เดี๋ยวนี้ เพิ่นเลยม่วนนำพ่อเพิ่น แต่น้องนาริตะนี่เพิ่นขึ้นเวทีดูแล้ว เพิ่นสิบ่มีปัญหาอิหยังดอก แต่ว่าน้องๆเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหั้นล่ะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่นก็สิบ่ย้านคน เดี๋ยวก็สิไปทางนำแม่แหน่ ไปทางนำพ่อแหน่ เด็กน้อยก็สิกล้าแสดงออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นั่นล่ะลูกศิลปิน สายเลือดศิลปินก็สิไปตามศิลปินนั่นล่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะ มันขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่สิดีไซน์เด็กน้อยดอก อันนี้ก็ได้เนาะ มันก็เป็นไปตามขั้นและตอน เฮาสิไปรวบรัดมันก็บ่แม่นเนาะ ชีวิตคนมันก็ค่อยใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ลาวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์ลาวก็เย็นลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ คือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นพ่อที่อบอุ่นเนาะ ยามลาวอยู่กับลูกลาวนี่ โอ้ย ลาวเป็นพ่อที่อบอุ่นมากๆ เลย ถ้าลาวอยู่กับน้องๆ โตเกียวลาวก็อบอุ่น แล้วงานแฟนมีตติ้งมื้อคืนนี่เป็นงานที่อบอุ่นเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วอบอุ่น เป็นตาม่วน เป็นเหมือนไม่ฟีลครอบครัว เหมือนพี่น้องอีหลีอีหลอเลย แล้วสำหรับเพจที่แต่ก่อนด่าลาวสาปลาวหลายๆ ก็มาเนาะ มาในงานนี้เนาะ ก็มาแสดงตัวตนจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ว่ามาจากเพจใดอิหยังจั่งใด ก็มาขอโทษขออภัยกัน อุ๊ย เบิ่งแล้วมันน่ารัก แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ได้ลงอะเนาะ ลาวบ่เคยเคียดเคยแค้นให้ไผดอก ลาวมีแต่ว่าทุกคนมีผิดมีพลาดได้ หรือว่าทุกคนก็มีด่าสาปเสียเซเสียกัน มีอารมณ์มีหยังต่อกันได้ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเพิ่นน่ะให้โอกาสทุกคนเสมอ หันมาเว้าดีกันแล้วก็แล้ว แล้วก็เดินหน้าต่อ ลาวบ่ได้มาคิดเคียดคิดซังคิดฝังอิหยังกับไผทั้งสิ้นล่ะ เพิ่นมีความคิดเป็นของผู้ใหญ่เนาะ เพิ่นมีความคิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อารมณ์เพิ่นเย็นขึ้น เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วยประสบการณ์บ่ ลินนะ แล้วด้วยความที่ลาวมีประสบการณ์หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างประดังประเดเข้ามาคักโพดหั้นนะ มันก็เลยเฮ็ดให้ลาวมีแบบประสบการณ์ แล้วก็รู้จักปรับปรุงและแก้ไขเปลี่ยนแปลง แต่ว่าบางคนถ้าเจอประสบการณ์หนักๆ ก็บ่ฮู้จักเปลี่ยนแปลงเจ้าของ ก็สิดันทุรังเฮ็ดน้ำเต็มแก้วอยู่ มันก็สิล้นแก้ว มันก็สิบ่มีความก้าวหน้านะ มันก็สิ อย่าลืมว่าซุมื้อนี้ถ้าเจอปัญหาแฮ่งดันบ่แก้ไขนี่ แล้วก็บ่ยอมรับนี่ มันแฮ่งสิไปหน้า มันแฮ่งสิหนักหนาเด้พี่น้อง แต่สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบ่แม่นเด้ ลาวบ่ได้ดันหน้าเด้ ลาวสินำมาแก้ไข แล้วถ้าเกิดคอนเทนต์ที่แบบที่ว่ามันไปแฮงแล้ว มันเอาบ่อยู่แล้ว เอ้ย บ่แม่น ถ้าเรื่องที่มันไปแล้ว ไปแฮงแล้วเอาบ่อยู่แล้ว ลาวก็สิเอามาเป็นคอนเทนต์สนุกสนาน ลาวฮู้จักปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง จากที่แรงกลายเป็นค่อย จากที่ค่อยเป็นแล้วก็แฮ่งดี ดีไปเรื่อยๆ เห็นบ่ กลุ่ม FC ลาวถึงเป็นกลุ่มที่ใหญ่ ยิ่งใหญ่อยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นตลอดไป บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่า FC ลาวหลาย หลายหลายหลายแฮงอีหลี หายากอยู่เดะเนาะ เด็กน้อยคนหนึ่งสิเฮ็ดให้คนฮักได้ขนาดนี้ นั่นแสดงว่าเด็กน้อยคนนี้จะต้องมีอิหยังดีๆในโต แม่นบ่ มันจะค่อยมีผู้คนฮักหลายกะด้อกะเดี้ย มันจะค่อยมีคนฮักทุกระดับชั้น ฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ เอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นตัวอย่าง เอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นไอดอลในหลายๆเรื่อง บ่ว่าสิเป็นการดำเนินชีวิตหรือว่าการเปิดเผยตัวจริง หลายๆคนก็เริ่มเฮ็ดแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เหมือนกับว่า คือรับไปแล้วก็ปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงจั่งซี้อะเนาะ ถ้าให้เฮาเฮ็ดผิด เฮาก็ยอมรับไปแล้วก็แก้ไขไป ออกมาขอโทษขอโพย มันก็จบเด้พี่น้อง จริงๆแล้วชีวิตคนเฮามันก็บ่มีอิหยังหลายเดะ มันก็มีแค่นั้นเดะ ถ้าเฮาเฮ็ดผิด เฮารู้จักยอมรับผิด แล้วเฮาอย่าดันทุรัง เฮาอย่าเฮ็ดน้ำเป็นโต เป็นคนน้ำเต็มแก้ว ส่ำนั้นล่ะ อิหยังมันก็ผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วสิ่งดีๆก็สิเกิดขึ้นเนาะ เว้าถึงน้องยูริ อู้ย มาลัยเพิ่นคักค่ะเนาะ อู้ย มาลัยเงินล้าน <laughs> น้องยูริเพิ่นก็ไปแบบมาดนิ่มๆอะเนาะ อู้ สุดยอดอีหลี ผู้ใดเข้ามาในทีมโตเกียวมิวสิคนี่มีแต่คนรุ่งๆแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เบิ่งไปโลด ถ้าผู้ใดมักที่จะเดินไปสู่ความเจริญก้าวหน้าหั้นนะ อย่าขี้คร้านส่ำนั้นล่ะ ขยัน เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นเป็นตัวอย่าง เป็นไอดอลที่ดีๆหั้นเนาะ ถ้าน้องๆในค่ายเบิ่งเอาลาวเป็นตัวอย่างหั้นนะ ก็สิได้ดีหมดซุผู้ซุคนนั่นล่ะพี่น้อง อีหลี ลาวบ่ท้อแท้กับชีวิต แม้กระทั่งชีวิตลาวนี่สิเจอปัญหามรสุมมากมายขนาดใดก็ซ่าง ลาวก็สิฟันฝ่าไป ลาวสิเข้มแข็งด้วยโตของลาวเองเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็เอาไปปรับปรุงใช้กับชีวิตเจ้าของเนาะ บางสิ่งบางอย่างมันก็เฮ็ดได้แล้วมันมีประโยชน์ เฮาก็เฮ็ดเอาพี่น้อง ถ้ามันบ่ได้ บ่มีประโยชน์ อันใดที่มันบ่มีประโยชน์ เฮาก็บ่จับมาเว้า มาเบิ่ง มาเฮ็ดล่ะ เฮาก็ไปจับเอาแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์มาปรับปรุงแก้ไขในชีวิตเฮา เบิ่งโลด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือติดตามชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ บ่เสียหายดอกพี่น้อง มีแต่ได้ประโยชน์ สำหรับลินนะ ลินคิดจั่งซั้นเสมอ ลินว่าเพิ่นเป็นคนที่มีสมองและมีไอเดียเกิดขึ้นใหม่ๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อยู่ตลอดเวลา สมองเพิ่นบ่มีการหยุดนิ่งในการพัฒนา เพิ่นพัฒนา ไปเรื่อยๆ เฮาเป็น FC ตัวน้อยๆ หื้อว่าผู้ติดตาม หื้อว่าหยังกะซ่าง บ่ว่าสิทั้งเก่าและทั้งใหม่ เฮาก็ได้ต่อคอนเทนต์ไปกับเพิ่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อะเนาะพี่น้อง แบบที่ว่าเฮาก็มีเรื่องเว้า ลาวเฮ็ดให้เฮามีเรื่องเว้า เฮาก็มีเรื่องเว้าอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องที่ดีๆ อะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็หยิบยกเอามาเป็นตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ให้พี่ให้น้องเฮาฟังคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มาอัปเดตข่าวสารคือเก่าหั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้า สิเอาเรื่องหยังมาเล่าให้ฟังอีก ก็จั่งเบิ่งกันล่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ